สวัสดีค่ะป้ากุ้งสวนปิ่นฤทัยค่ะ วันนี้ป้ากุ้งก็จะมาตอนfigsนะคะ figs หรือว่ามะเดื่อฝรั่งนะคะ ของป้ากุ้งมันก็จะมี2สายพันธุ์นะคะ อันนี้พันธุ์ญี่ปุ่นค่ะ มันจะลูกใหญ่มากพันธุ์ญี่ปุ่น แต่ว่าอันนี้มันยังอ่อนๆอยู่นะคะ มันยังไม่แก่ ส่วนพันธุ์นี้คือพันธุ์ลูกลายนะคะ อันนี้ยังอ่อนมากเลย บานาซีนะคะ พานาซีนะคะอันนี้มันโดนอ้อยทับนะคะ <laughs> อ้อยสุพรรณ50ของป้ากุ้งทับ ทีนี้ก็เลยจะตอนแล้วไปปลูกที่อื่นค่ะ อันนี้มันเบียดกันเกินไปนะคะ ป่าเราเริ่มไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยค่ะ อันดับแรกป้ากุ้งก็จะมาเตรียมขุยมะพร้าวที่จะทำตุ้มนะคะ อันขุยมะพร้าวก็ผสมดินเป็นนิดนึงนะคะ แล้วก็อันนี้ป้ากุ้งคลุกด้วยไตรโคเดอร์มาค่ะ แล้วก็ใส่น้ำไปให้กำดูนะคะ ไม่ให้มีน้ำออกมานะคะ เวลาเรากำดูมันจะเป็นก้อนแบบนี้นะคะอันนี้ใช้ได้ มันจะไม่ร่วนเกินไปค่ะ มันจะไม่แฉะเกินไปนะคะ ทีนี้เราก็มากรอกขุยมะพร้าวใส่ในถุงนะคะ ทำตุ้มนี่ก็รัดด้วยหนังยาง หรือว่าเชือกก็ได้ค่ะ แบบนี้ค่ะ การเลือกกิ่งเราก็เลือกกิ่งที่ไม่อ่อนไม่แก่จนเกินไปนะคะ เริ่มเข้าสีน้ำตาลนะคะ ไม่แก่จนเกินไปค่ะ ถ้าเราตอนมาปลูกเองก็อันนี้ป้ากุ้งแค่ประมาณ50เซนมั้งคะ จากยอดลงมานะคะ เสร็จแล้วเราก็มาคว้านกิ่งนะคะ คว้านใต้ข้อตานะคะเอาเนื้อเยื่อออกให้หมดนะคะ เนื้อเยื่อสีเขียวๆนะคะ เอาออกให้หมดเลย ขูดออกให้หมดเลยค่ะ มะเดื่อเขาจะเป็นยางนะคะ เราต้องรอให้แห้งก่อนนะคะ ค่อยหุ้มตุ้มค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ให้ดูนะคะ อย่าให้มีเนื้อเยื่อเหลือนะคะ ถ้าเนื้อเยื่อเหลือแล้วก็ทำให้ เขาจะไม่ออกรากนะคะ มันก็จะทำให้เนื้อเยื่อมันติดกัน แล้วมันจะไม่มีรากเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มาเตรียมตุ้มนะคะ กรีดตุ้มนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็นำมาหุ้มกิ่งเลยนะคะ ทีนี้การมัดนะคะ ข้างล่างนะคะ ให้มัด ข้างล่างใต้แผลนะคะ ส่วนข้างบน ให้มัดเหนือแผลค่ะ แบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับการตอน มะเดื่อฝรั่งหรือfigsนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามค่ะ ขอให้มีความสุขทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ